สวัสดีครับนักเล่นทุกท่าน ผมค่อนข้างที่จะเข้าใจแล้วก็รับรู้บุคลิกเสียงของ McIntosh ได้เป็นอย่างดีนะครับ เพราะว่าผมฟัง Integrate Amp McIntosh ตั้งแต่รุ่นเล็กแล้วก็รุ่นใหญ่นะครับ Pre-Amp Pre-Power ตั้งแต่รุ่นเล็กไปจนถึงรุ่นใหญ่นะครับ ว่าน้ำเสียงเขาเนี่ยแก่นแท้ของเขาเนี่ยมีความมีเนื้อเสียง มีบรรยากาศปลายแหลมหวานครับ และที่สำคัญคือราบรื่นกลมกล่อม เป็นน้ำเสียงที่เป็นเอกลักษณ์ ผมจะนำเสนออุปกรณ์ที่ถ่ายทอดน้ำเสียงที่เป็นเอกลักษณ์นั้นออกมาได้อย่างครบถ้วน เป็นลำโพงบลูทูธนะครับ ที่ McIntosh เนี่ยได้ออกมาใหม่ล่าสุด ก็คือ RS150 นะครับก่อนที่จะไปถึงสเปค แล้วก็การเชื่อมต่อการใช้งานเนี่ย ผมจะขอพูดถึงน้ำเสียงก่อนเลยนะครับ เมื่อแรกฟังเนี่ย ผมไม่ได้คาดหวังลำโพงบลูทูธแบบนี้ว่าจะให้คุณภาพเสียงอย่างไรนะครับ แต่ยอมรับว่าครั้งแรกที่ฟังผมกะลองฟังไม่นาน กลายเป็นว่าผมอยู่กับลำโพง RS150 กว่า 2 ชั่วโมงเลยนะครับ เพราะอะไรไม่ได้ลองเล่นนะครับ แต่แต่ละบทเพลงที่ฟังผ่านเขาเนี่ยตรึงอารมณ์ให้ผมอยู่กับเขายังไงครับเนื้อเสียงความละเมียดละไมในแบบ McIntosh แท้ๆเนี่ยเขาถ่ายทอดออกมาได้อย่างครบถ้วน และที่สำคัญก็คือเสียงกลางยังมีความเป็นมอนิเตอร์ ไม่ได้เติมแต่งให้มันเกินจริง มีเอกลักษณ์ มีความเป็นน้ำเสียงของนักร้องนั้นๆอย่างแท้จริง และที่สำคัญก็คือบรรยากาศและรายละเอียดเนี่ยสไตล์ McIntosh ครับสดใสอย่างมีความหวาน เรียกได้ว่าเขาเอา McIntosh เป็นน้ำเสียงแท้ๆออกมาทั้งหมดนะครับ ทีนี้เราไปดูที่วัสดุในการผลิตบ้างนะครับเขาใช้ดอกลำโพงเสียงแหลมขนาด 20 มิลครับ เป็นดอกลำโพงแบบ silk dome ก็คือโดมนิ่ม แล้วใช้ดอกลำโพงเสียงกลางทุ้มขนาด 5 นิ้วกว่าๆครับ หรือประมาณ 130 มิล เป็นโพลีโพรไพลีนนะครับ ความพิเศษของเขาอยู่ที่ power amp ครับ ยังไงเขาแยกขับแบบ bi-amp คือกำลังขับโดยรวมของเขาเนี่ย 120 วัตต์นะครับ แต่ 120 วัตต์ของเขาเนี่ยแบ่งเป็นขับดอกเสียงแหลม 30 วัตต์ขับดอกเสียงกลางทุ้ม 90 วัตต์ เขาแยกแบบ bi-amp ทำไมครับ เพราะเขาไม่ต้องการให้เสียงแหลมโดนเสียงทุ้มรบกวนนะครับ แล้วก็เสียงทุ้มไม่ต้องมีความถี่สูงมารบกวน การแยกขับแบบนี้ได้น้ำหนักเสียงที่ดี ได้มุมกระจายเสียงที่กว้าง ได้พลังเสียงที่หนักแน่น ได้บรรยากาศที่ครบถ้วนอย่างมีรายละเอียด มันเป็นความใส่ใจเล็กๆน้อยๆของผู้ผลิตที่เขาต้องการให้นักฟังเนี่ยต้องการคุณภาพเสียงที่ดีอย่างแท้จริงนะครับ ทีนี้เราไปดูการตอบสนองความถี่กันบ้าง ตอบสนองความถี่ตั้งแต่ 48 เฮิรตซ์จนถึง 20,000 เฮิรตซ์ครับ เรียกว่าค่อนข้างกว้างและครอบคลุมในการฟังเพลงโดยทั่วๆไปเลยนะครับ crossover เขาตัดที่ความถี่ 2,000 เฮิรตซ์ครับ เป็นจุดตัดที่เหมาะสมสำหรับการฟังเพลงหลากหลายแนว การเชื่อมต่อของเขา เขาสามารถเชื่อมต่อได้ทางสายแลนนะครับ แล้วก็ Wi-Fi แล้วก็บลูทูธ โดยการเชื่อมต่อเนี่ยก็สามารถรองรับทั้ง สมาร์ทโฟนทาง iOS แล้วก็ Android ซึ่งเราจะสาธิตในส่วนของการเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟน iOS ให้ดูนะครับ โดยการเชื่อมต่อกับทางบลูทูธซึ่ง เป็นวิธีการที่ได้คุณภาพเสียงที่ดีนะครับ เดี๋ยวไปรับชมกันครับ ก็คือไปที่บลูทูธของตัวเครื่องนะครับ แล้วก็กดค้างไว้ เพื่อทำการ match pair เมื่อสัญลักษณ์ match pair ขึ้นเนี่ย เราก็จะไปที่มือถือของเราเนี่ย เปิดฟังก์ชัน Setting นะครับ เสร็จแล้วก็เราก็เปิดบลูทูธนะครับ กดค้นหา โอ้โห เจอได้อย่างง่ายดาย McIntosh RS150 นะครับ แล้วก็กดไป ก็กดคำว่าเชื่อมต่อนะครับ อันนี้ก็คือเชื่อมต่ออยู่แล้วนะครับ สังเกตนะครับว่าไฟที่ตัว BT เนี่ย หยุดกระพริบแล้วแสดงว่าเชื่อมต่อแล้วนะครับ เราก็จะมาเปิด Spotify นะครับ Spotify แล้วก็ลองเลือกเพลงดู หน้าจอจะขึ้นมาเลยนะครับว่า ตอนนี้เนี่ยใช้ผ่าน McIntosh RS150 เนี่ยเป็นลำโพงบลูทูธแล้วนะครับ เมื่อเราดูวิธีการเชื่อมต่อใช้งานแล้วก็มาดูฟังก์ชันที่หน้าจอตัวเครื่องหน่อยนะครับ ปุ่มทางซ้ายมือเนี่ยถ้ากดค้างไว้ก็จะเป็นการ match pair บลูทูธนะครับ แล้วส่วนทางขวามือก็คือ volume นะครับ แล้วก็ปิดเปิดเครื่องนะครับ ซึ่งปุ่มเนี่ยมีไม่มาก ฟังก์ชันการใช้งานเนี่ย สะดวกรวดเร็ว แล้วก็ง่ายต่อ user นะครับ ที่สำคัญความพิเศษของเขาก็คือมีมิเตอร์ ไฟ บอกระดับเลเวลของเสียง ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของ McIntosh ที่ถ่ายทอดออกมาจากรุ่นสู่รุ่น เป็นอะไรที่ฟังเพลงไปด้วยแล้วเราก็นั่งมองไปด้วยเนี่ยมันมีความสุขครับ ตัวเครื่องเนี่ยควรจะวางบนแผ่นไม้หรือว่าโลหะ หรือจะวางบนที่ไหนก็แล้วแต่เนี่ยก็ควรจะให้ หน้าตัวเครื่องเนี่ยไม่มีอะไรมาขวางกั้นนะครับ ถ้าเกิดมีแผ่นไม้มายื่นมาหรือว่ามีอะไรมาขวางกั้นตรงนี้เนี่ย เสียงก็อาจจะกระจายไม่ดีนักนะครับ แต่ลำโพง RS150 เนี่ยมีมุมกระจายเสียงที่กว้างนะครับ อยู่ด้านข้างด้านหลังก็สามารถฟังเสียงได้อย่างชัดเจนและมีรายละเอียดครับ มุมกระจายเสียงไม่แคบแน่นอนนะครับ ผมยืนยันได้ และที่สำคัญคือเราสามารถจูนเสียงได้อีกแบบหนึ่งก็คือ ถ้าวางใกล้ผนังเนี่ยท่อจะยิงเสียงไปที่ผนังก็จะให้เบสที่ปริมาณมากหน่อย แต่ถ้าเกิดต้องการเบสที่ปริมาณไม่มากนัก แต่มีรายละเอียดที่ดีเนี่ยก็วางห่างจากผนังสักหน่อยหนึ่ง เสียงกลางเสียงแหลมก็จะโปร่งใสขึ้นมานะครับ อันนี้เป็นการจูนเสียงแล้วก็การวางใช้งานคร่าวๆนะครับ นักเล่นก็ลองไปใช้งานดูครับผม จากการใช้งาน McIntosh RS150 เนี่ยผมมั่นใจได้เลยว่าสามารถเชื่อมต่อฟังเพลงต่างๆ ได้โดยง่ายนะครับ และที่สำคัญคือได้บุคลิกเสียง ได้คุณภาพเสียง ได้เสน่ห์ของเสียงอย่าง McIntosh อย่างแท้จริง เรียกว่าถ้าท่านต้องการอุปกรณ์ที่ขับกล่อมเสียงเพลงได้อย่างไพเราะ RS150 ของ McIntosh คือคำตอบครับ